ค่ะวันนี้เราอยู่กับหนุ่มหล่อของเรานะคะ อยากจะให้แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ ชื่ออายุ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องค่ะ อายุ 28 ปี
28 ปี มาทำอะไรที่นี่คะ
วันนี้หมอนัดมาตรวจแผลค่ะ
ทำไปได้นานแค่ไหนแล้วคะ
ทำได้จะ2 เดือนแล้วค่ะ
จะ2 เดือนแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างโอเคไหม
ชอบค่ะ
คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่
ให้10
ให้10ถ้ามี11มีได้11นะเอาจริงๆใช่ไหมคะ
ก็คุยกับพี่ลินวันนั้นถ้าเกิดว่ามี10 ดาวก็ให้10 ดาวค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากเลยต้องเริ่มต้นจากการที่ก่อนที่จะตัดสินใจมาทำที่ VK เนี่ยมีการศึกษาข้อมูลมานานแค่ไหนคะ
นานนะคะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะน้องมาจองโปรโมชั่นกับน่าจะเกือบปีมั้งค่ะ
เกือบปี
ที่จองโปรไว้
ที่จองกับพี่วิใช่ไหม
ก็ดูมาเรื่อยๆแต่ก่อนหน้านั้นนะดูที่อื่นมาอยู่ค่ะ
แล้วอะไรที่มันตอบโจทย์เราที่สุดเราถึงตัดสินใจเลือกพี่วิ
ก็ดูรีวิวพี่ รีวิวว่าเฮ้ยนี่ก็น่าเข้านะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
เออ
<laughs> แผลก็สวย แผลเล็กกับแผลสวยมากเลยค่ะ
ค่ะค่ะ
หมอทำสวย
อยากจะให้บอกเล่าประสบการณ์ที่เราแบบไปผ่าตัดเพราะหลายหลายคนคือแบบค่อนข้างกลัวมากเฮ้ยจะเจ็บไหมฉันจะหลับแล้วฉันจะตื่นไหมโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้เล่านิดนึงค่ะ
สำหรับน้องถ้าเกิดเรื่องผ่าตัด อันเนี้ยอาจจะเป็นผ่าใหญ่ครั้งแรก แต่ว่าเคยเข้าห้องผ่าตัดมาครั้งที่3
ค่ะ อืม
แต่ก่อนทำอยู่โรงพยาบาลก็เคยเข้ามา แต่ว่าเป็นเคสเล็กๆ
อื
มันก็ไม่ได้ตื่นเต้นมากพี่
ม ค่ะ
แต่ว่าก็ไม่เจ็บนะพี่ เพราะว่ามันแป๊บเดียวอะตอนที่เขาวางยามันก็เราก็ไม่รู้เรื่องแล้วอะ
อืม แล้วก็หลับเลย
ตื่นอีกทีก็มาห้องพักแล้วอะไร
เออเจ็บไหมคะวันตื่นขึ้นมาแบบมีอาการเวียนหัวคลื่นไส้อะไรไหม
ไม่เจ็บค่ะพี่ แต่ว่าก็ยังเข็นไปเข้าห้องน้ำคนเดียวปกติ
อืมถือว่าแข็งแรงมากเนาะแล้วมีการดูแลตัวเองยังไงบ้างหลังผ่าตัด
หลังผ่าตัดที่จริงเราหมอก็อยากให้1 เดือนก่อนใช่ไหม แต่เราก็อยากเร่งอยากมีกล้ามเนื้อเร็วๆ
ค่ะ
ก็อาจจะมียกอะไรบ้าง
ก็ แต่จริงๆควรที่จะรอ1 เดือนเนาะถึงจะเริ่มมีการออกกำลังกายได้นะคะเพราะว่าช่วงเดือนแรกโดยเฉพาะ2
ใช่ค่ะ ใช่
สัปดาห์แรกเนี่ยคือแผลมันยังไม่ค่อยดีใช่ไหมคะแต่นี่คือทำมาได้2 เดือนแล้วแล้วก็ตรงนี้นะคะของน้องๆเนี่ยคือจะเป็นแผลที่ปานนมเล็กๆนะคะฉะนั้นวันนี้อยากจะให้โชว์แผลนิดนึงเพราะว่าหลายๆคนอยากเห็น
ได้
ที่กำลังดูเราอยู่ตอนนี้คือเชื่อว่าหลายๆคนอยากเห็นแผลว่าสวยแค่ไหนออกมาประทับใจมากน้อยแค่ไหน
ได้
ถอดเสื้อให้เราดูได้ไหมคะ
ได้ได้ค่ะ
มีความเขินแล้วหนึ่ง <laughs> พี่เนี่ยเขิน
ก็
อืม
นี่คือแผล2 เดือนนะคะ
อีก2 เดือนหมอบอกให้ มาแต่งหัวนมได้เลย
อ๋อ2 เดือนใช่ไหมแต่ตรงนี้คือเป็นกระดูกเนาะตรง
อืมดี
ใช่ค่ะตรงนี้เป็นกระดูกของน้องค่ะแต่หมอก็ให้ออกกำลังกายแล้วก็ให้กินโปรตีนเฮ้ย
ช่วงนี้นะคะ ตรงนี้เป็น เพราะว่า body
กล้ามแขน
กล้ามหน่อย
ของแต่ละคนไม่เหมือน่กันนะคะ
นี
โอเค
กล้ามแขนข้างล่าง
เห็นพอประมาณ รอยสักลงแล้วหนึ่งนะคะ อ่ะอยากจะ ให้ฝากอะไรถึงคนที่กำลังดูเราอยู่ตอนนี้หน่อย
ที่จริงน้องก็อยากถ้ามีเพื่อนอ่ะเพื่อนสนิทเนี้ยน้องก็แนะนำมาที่นี่นะคะพี่เพราะว่า หนึ่งแผลสวยสองแล้วก็บริการดี พี่ๆแบบวิเขินอ่ะคนมาการเขินอ่ะแบบว่าที่จริงก็เกรงใจแบบเฮ้ยพี่ไม่ต้องมาอะไรอย่างเงี้ย ใช่
แต่คือเราทำแบบนี้ กับลูกค้าทุกๆท่านที่มีการบริการไปรับไปส่งไปโน่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
คือเราไม่ได้ปล่อยให้ลูกค้าแบบเผชิญหน้าเองคนเดียวว่าจะต้องไปพบจิตแพทย์เองคนเดียวจะต้องไปตรวจโควิดเองคนเดียว คืออย่างน้อยมีเจ้าหน้าที่ของเราไปด้วย มันก็อุ่นใจถูกไหม นะคะอ่ะ วันนี้ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มากๆเลยที่ไว้ใจ VK นะคะ ขอบคุณมากจริงๆ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah. I'll keep it real, let's make a deal. Buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill. Don't have regrets, I know what's next. She need a fresh, I'll be back in a sec. Look at them legs, don't make me beg. Back to the room, let me show you my bed. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me.